จุดอ่อนของ ศาสนาส่วนใหญ่ ที่เป็นอยู่เวลานี้ก็คือว่าการไม่สามารถจะ รับมือหรือเท่าทัน กับบริโภคนิยมได้ แต่ว่า กรณีของสันติอโศกเนี่ย โดยการนำของ ท่านสมณโพธิรักษ์หรือว่าพ่อท่านเนี่ย ได้ทำให้ศาสนาเนี่ย นะสามารถที่จะ รับมือ และเท่าทันบริโภคนิยมได้ ในความคิดเรื่องบุญนิยมนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะที่ ทำให้ ศาสนาเนี่ย นะ ไม่ตกเป็นเครื่องมือของบริโภคนิยม ทำให้ผู้คนเนี่ยตั้งคำถาม กับบริโภคนิยม โดยการ มีชีวิตแบบเรียบง่ายนะ คติของ พ่อท่านที่ว่าประโยชน์สูงประหยัดสุดเนี่ยนะมัน เป็นจุดแข็งของ กระบวนการอโศกก็ว่าได้นะ ก็คือการที่นำพา นะ ชาวพุทธหรือพุทธบริษัทเนี่ย ให้มามีชีวิตแบบสมถะ นะมุ่งที่สาระประโยชน์ มุ่งที่การขัดเกลากิเลสตนเอง นะ ขณะเดียวกันก็ ไม่ หลงตกเป็นเครื่องมือของบริโภคนิยม แล้วก็เป็นการนำเอา แนวคิดทางพุทธศาสนาเนี่ย มาประยุกต์ใช้กับสังคม ได้อย่างสมสมัย โดยเฉพาะการช่วยทำให้ ศาสนาเนี่ย ไปมีส่วนในการอนุรักษ์ธรรมชาติ โดยเฉพาะในเรื่องการลดละ ขัดเกลาเพื่อให้การเสพการบริโภคเนี่ย มันเป็นไปอย่างเรียบง่าย หลายอย่างที่พ่อท่านทำเนี่ยนะมันตอบโจทย์ ของสังคมในเวลานี้ได้ที่กำลังเดือดร้อน นะเพราะว่าบริโภคนิยมเนี่ยกัดกร่อน จิตวิญญาณของผู้คน แล้วก็ทำลายความสัมพันธ์ระหว่างคน รวมทั้งทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อม สันติอโศกนี่มีนวัตกรรมใหม่ๆนะเกี่ยวเรื่อง การ ช่วยทำให้ มนุษย์เราเนี่ยอยู่กับธรรมชาติ นะกลมกลืนกับธรรมชาติได้ ถึงแม้ว่า กระบวนการอโศกส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในเมืองนะ แต่ว่าก็พยายามทำให้ชีวิตของตนเนี่ย ไม่ไปเบียดเบียนธรรมชาติ รวมทั้งเรื่องการ ส่งเสริมให้คนเนี่ย บริโภคอาหารแบบที่ไม่ ทำลายชีวิตสัตว์นะก็คือการ หันมา กินอาหารมังสวิรัติ อันนี้เป็นความริเริ่มของ พ่อท่านนะที่ ทำให้ศาสนาเนี่ย มาใกล้ชิดกับสังคมมากขึ้น นะ และที่จริงแล้วเนี่ยเชื่อว่า จะมีการเรียนรู้ใหม่ๆนะที่จะทำให้ เกิด การนำพาศาสนาเนี่ย ให้มา ช่วยเหลือสังคมนะโดยที่ไม่เก็บตัวอยู่แต่ในวัด ในอาราม อีกอย่างหนึ่งที่ อาตมา ยกย่องนับถือนะก็คือความใจกว้างของท่านโดยเฉพาะในเรื่องการที่น้อมรับคำวิพากษ์วิจารณ์ อย่างเช่นการที่เปิดโอกาสให้คนนอกแวดวง ของอโศกเนี่ยมา พูดถึงท่านนะทั้งในทางที่ ชมแล้วก็วิจารณ์ อันนี้ก็ตรงกับแนวคิดเรื่องปวารณาหรือมหาปวารณาที่พระเจ้าได้ทรง บัญญัติขึ้น แต่สิ่งที่อาตมาคิดว่าจะต้องระมัดระวังก็คือ การ ที่วางรูปแบบนะจนกระทั่งมันตายตัว ศีลแปดเนี่ย พอเป็นกลายเป็นรูปแบบแล้วเนี่ยนะ ก็กลายเป็นว่า ไม่กินข้าวเย็นนะ ไม่ ละเล่นไม่เที่ยวฟ้อนรำนะ แต่ว่าอาจจะไปติดอบายมุขแบบอื่น เช่นติด อินเทอร์เน็ตติดออนไลน์ อันนี้ก็เป็นอบายมุขแบบใหม่นะซึ่งมันสวนทางกับแนวความคิดเรื่องอุโบสถศีล ซึ่งทาง อโศกเนี่ยก็พยายามจะขยายแนวคิดเรื่อง อุโบสถศีลเนี่ยหรือเรื่องอบายมุขให้กว้างออกไป แต่ว่าโลกเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะ วางรูปแบบอย่างไร นะ มีศีลอย่างไรเนี่ยมันก็จะ ไม่ทันกับยุคสมัยในที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้อง มีการ ขยับเขยื้อนปรับเปลี่ยน หรือว่าขยายนะ แนวคิดให้ครอบคลุมถึงอบายมุขแบบใหม่นะ ซึ่งหรือว่ากิเลสแบบใหม่ คราวนี้ถ้าเกิดว่า มีการวางรูปแบบ เอาไว้แล้วแล้วก็รูปแบบนั้นกลายเป็นตายตัวขึ้นมา มันก็ทำให้ กลายเป็นการติดรูปแบบไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะ เข้าถึงเจตนารมณ์นะของคำสอน ในพุทธศาสนาได้โดยเฉพาะคำสอนในเรื่องศีลในเรื่องวินัย อันนี้ก็อาจจะเป็น สิ่งที่ อาจกำลังเกิดขึ้นนะกับ ศิษยานุศิษย์นะของ พ่อท่านก็ได้ก็คือว่าการ ติดในรูปแบบซึ่งแม้ว่าเป็นรูปแบบที่ ทันสมัยสมสมัยก็ตามแต่ว่าในวันข้างหน้า มันอาจจะล้าสมัยไป เพราะนั้นถ้าเกิดว่า ผู้คนเนี่ยนะ มีความเข้าใจในเรื่องเจตนารมณ์ของศีล นะแล้วก็ไม่ติดในรูปแบบก็จะสามารถประยุกต์ศีลหรือว่าคำสอนหรือว่าธรรมะ ให้ ขยายครอบคลุมไปถึงปัญหาใหม่ๆกิเลสตัวใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับผู้คนได้ อันนี้ก็ต้องหมายความว่า คนในกระบวนการในว่าลูกศิษย์ลูกหาของท่านเนี่ยต้องมี ความเป็นตัวของตัวเอง สามารถที่จะคิดต่างได้ นะการคิดต่าง ของ ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าการเป็นตัวของตัวเองเนี่ยของลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย เพื่อทำให้สามารถจะสืบทอดเจตนารมณ์ของอโศก โดยว่าในเรื่องที่ สู้กับบริโภคนิยมโดยอาศัยบุญนิยมเนี่ย ให้มันเป็น แนวคิด และวิถีชีวิต ที่ร่วมสมัย นะไม่ว่าจะยุคสมัยเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็สามารถที่จะรับมือ แล้วก็ ปรับเปลี่ยน ปรับปรุงชีวิตของผู้คนโดยที่ไม่ถูก กระแสบริโภคนิยมเนี่ยทำลาย แต่ที่จริงตอนนี้เนี่ยนอกจากกระแสบริโภคนิยมแล้วเนี่ยนะ กระแสแนวความคิดที่กระตุ้นให้เกิดความโกรธเกลียดกลัว โดยอาศัยเพราะความยึดติดในอุดมการณ์ นะอันนี้ก็เป็น อันตรายที่ คงต้อง ใส่ใจเพิ่มเติมด้วย เพราะเวลานี้เนี่ยไม่ใช่แค่กินกามเกียรติเท่านั้นที่มันกำลังทำลายชีวิตผู้คนแล้วก็ บั่นทอนโลกนะโกรธเกลียดกลัวก็ เป็นปัญหาหนึ่งที่กำลัง สร้างความเดือดร้อนทำให้เกิดสงครามทำให้เกิด การเบียดเบียน ทำลายล้างบ้านเมืองเราก็ได้รับอิทธิพลจากความโกรธเกลียดกลัวมาก เพราะฉะนั้นทำอย่างไรเนี่ยเราจะสามารถ เอาเมตตาไปดับความโกรธความเกลียดเอาปัญญาไปดับความกลัว อันนี้ก็เป็นปัญหาท้าทายนะที่ อาตมาคิดว่าทางอโศกเนี่ย ก็คงจะสามารถจะ รับมือนะเพื่อไม่ให้มันเข้ามาครอบงำจิตใจของผู้คน หรือ ในสังคมได้ อาตมาก็ให้ความเห็นแต่เพียงเท่านี้นะขอเจริญพร